ไม่นายพาหนูเปียกกับปอเตี้ย ไม่นายพาหนูเปียกนะก่อนปอเตี้ย อย่าทำ เอา มีคนมาแล้ว พวกเรา หลบไปก่อนหลบไปก่อนมีคนมาเห็นแล้ว หลบไปก่อนเร็ว โอ้เข้าประกองน้องนาง แล้วขึ้นมาวางบนควาง แล้วก็ประกองน้องนางเลยก็มาวางบนควางสงสารจังอนิจจา น้องนี่มาจากไหน สี่คนละลุมข้าไม่อะไร ความสงสัยนั่งไกลไกล นั่งมองด้วยสายตา แม่เอ้ยแม่กินน้ำหมอไล่เขือกแล้วตา อิยาบุตรโท อืม ทำเรื่องครับ ไม่รู้ทำยังไงเนี่ยพยาบาลคนดื่มเอ่อ ตกน้ำดื่มน้ำนี่ทำยังไงดีอะพี่โนนุ้ย อีทำเรื่องกันนั้น เอ่อทำยังไงดีจะเปียก คือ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 หวาหวา ตายในก่อนนะว่างี้ขวังมึงเล่งว่างี้จบ ใช้วิชาลูกลูกเชื่อ ยังไงอะเปียก แบกขึ้นมาแล้วเย้าเย้า เออแบกขึ้นมาเย้าเย้า แบกให้นอนคว่ำขึ้นบนบ่าแล้วเย้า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  ให้พอน้ำออก พอเย้าเย้าน้ำออกอะเร็วไปเลย หายตรงนั้น แต่ถ้าน้ำไม่ออกทีนี้เย้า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 ให้พอน้ำออกหายเลย เย้าเย้า เย้าเย้าให้พอน้ำออก ไอ้ไร เอาน้ำเต็มพุงอยู่ว่านี้ ต้องทำอย่างนั้นเจ้าเปียก อันนะแบกขึ้นบ่าเย้าเย้าให้พอน้ำออกเดี๋ยวให้เลย อืมขอโทษนะจ๊ะ อ่าเย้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 าแบบนั้นนะเย้าเย้าแบบนั้นนะ เออพอน้ำออกก็ว่างไม่เลยคนเรา สำคัญอยู่ว่าถ้า กินน้ำแล้วว่างน้ำยอกแบบนั้นนะ เออ เออขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเหลืออีฉันไว้ พี่พี่เนี่ย เออเธอเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย ฉันเองชื่อมายุรา ส่วนสี่คนเป็นพี่สาว เรามาจากเมืองไกลราชกัน พ่อชื่อเหมรา แม่สร้อยมณี พี่ๆเขาไม่รู้คิดยังไง เขาบอกว่า ดิฉันนี่สวยกว่าเพื่อน เขาบอกว่าพ่อแม่รักดิฉันมากกว่าเพื่อนประชาชนรัก ดิฉันนี่มากกว่าเพื่อนเขาอยากจะฆ่าเสียไงตาย ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือ แม่เอ้ยอิจฉากันนี่ แล้วน้องช่วยว่าเพื่อนจริงไหมอะครับ ก็เหมือนเหมือนกันแหละค่ะ แล้วพ่อแม่รักน้องมากกว่าเพื่อนไหมนี่ เออก็เหมือนกันทุกคนแหละ และประชาชนน่ะ ก็รักกันทุกคนนะสิคิดเอาเองนี่ค่ะ เอาเอาเธอแต่อย่างนั้น เธอก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือเนี่ย ชื่ออะไรกันเนี่ย เออข้าพเจ้านี้ ก็คือพระกฤษชื่อว่าคว้าชายกฤษณะ จากเตนครโกสาวดี ถวายบังคมเพคะ เอาเสร็จธุระแล้วนะ เออข้าพเจ้าก็ ขอลาก่อนเธอก็ปลอดภัย หายดีแล้ว เธอเป็นชาวไกลราชนี่เห็นปีกหาง กองอยู่ทางโน้นเธอก็สามารถบินกลับบ้านกลับเมืองของเธอได้ นะลาก่อนอ่ะไปพวกเรา เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน กลับมาก่อนสิคะอ่าไม่แล้วนะครับ พอนี้ กับพวกคุณแกไม่ใครโทกเส้นกันเท่าใดกัน เล็กเดียวนี้ พี่เท้าคุณดาแกจังเสีย อยากจะคุยกันให้รู้เรื่องซะก่อน ครับครับครับไม่ได้ตำรวจกับผมลาก่อน คุณชื่ออะไรล่ะหนูนุยครับสวัสดีนะคะ นายหนูนุยครับ ไปแล้ววันตูทีกัวควายลาก่อนครับ อุ้ยตายเลยครับไอ้เปียกฮะลาก่อนสวัสดี เดี๋ยวสิคะ คุณชื่ออะไรล่ะ เทงครับเทง อืม คนนั้นชื่อปีกฤษณะ ครับชื่อกฤษณะ พี่เท่ง ฉันจะเล่าอะไรให้พี่เท่งฟังหน่อย อ๋อครับครับครับเรื่องไรไหมครับ คือฉันมาอยู่ราเนี่ย ตั้งสัตว์อธิษฐานเอาไว้ ว่าในชีวิตเนี้ย ถ้าหากว่าผู้ชายคนใดมาถูกเนื้อต้องตัว จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ ถือว่าผู้ชายคนนั้นเป็นสามีของฉัน นอกจากพ่อคนเดียวเท่านั้น แม่ ถ้าผู้ชายคนไหนถูกต้องตัวแล้วไม่ถึงว่าเป็นสามีของน้อง ตั้งสัตย์อธิษฐานไว้พนัน ค่ะ ถ้าผมถ้าผมลงไปช่วยน้องเล็กเดียวอ่ะ ก็หมายความว่าพี่เท่ง หมายถึงคู่ครองของฉัน แหม แหมโอ้ยชาติ ดวงไม่ถึงเรา เล่นกันมากูน่ะเล่นถึงก่อนเผื่อน หยัดแม่มพออีลงตัวผ้าหนุ่งอีเปียก ไอ้ผ้าหนุ่งหยัดแม่มนี่ก็หน้าเช็คถุงเลย บรกิตนะวิ่งแสกกูตุ้มลงไปกันไปพลังพร เอ๊ะโว้ย แต่จริงตอนนายกับกูแต่ห้องหนองเจ้านี่มามีขับดัด แกก้าวกูดับ เฮ้ยแม่นี่ถ้าผมลงไปก่อนนะแม่นะ ก็ฉันเป็นเมียพี่เท่งนะสิ เอ๊ะ หน้าพ่อขอตายเดี๋ยวเถอะ ดวงไม่ถึงกับพ่อผลนี่เรา ถ้าอย่างนั้นพี่กฤษณะนี่ก็คือคู่ครองของฉัน ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยพี่เท่ง พี่เท่ง ไปช่วยบอก พี่กฤษณะนะ ว่าฉันนี่เป็นคู่ครองพี่กฤษณะเขาแล้ว พี่เท่งไปช่วยบอกเขาหน่อยนะ ครับครับครับถ้าวันนั้นน้องไม่ต้องต้องใจนะน้องรออยู่นี่ก่อน ผมไปมองเองเรื่องนี้นัดเนียด เออเดี๋ยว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 น้องกฤษณาครับ พระกฤษณาครับ ทำไมหรือพี่เท่ง เออผมมีเรื่องที่จะปรึกษาหรือ ปรึกษาหารือฮิตนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของหมอเรื่องของ พระกฤษณากับ น้องมายุราโดยตรง ไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของผมเป็นเรื่องของพระกฤษณากับเรื่องของมายุราโดยตรง น้องมายุรานะครับเป็นคนดีดอกผมได้สักสายอะไรเรื่องพูดจาปราศัยอะไรต่ออะไรดีกันแล้ว นี่กันแล้วไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นน้องมายุรานี่เป็นคนดี น้องกฤษณาควรจะรับน้องมายุรานี่เป็นคู่ครองเสีย เป็นยอดนางคนหนึ่งในโกษาวดีประเทศ เป็นยอดนางครับเป็นยอดนาง เป็นคนดีจากแต่ผมได้สัมผัสจากแต่ผมได้พูดได้แรงจากแต่ผมได้พูดคุยจากสายตาอันแหลมคม ของในเพลงนี้ ก็พอจะสรุปความได้ว่า จุดประสงค์เป้าหมาย เอ่อแล้วก็มาตรฐาน การเรียนรู้ที่เราตั้งเป้าไว้นั้นถูกต้องแหละ เพราะฉะนั้นเราจะวัดพ้นประเมินพ้นหรือว่าวิเคราะห์พ้นออกมาก็สรุปได้ว่า มายุราคนนี้ครับเป็นคนดี ควรที่จะยกย่องเป็นยอดนางอีกหนึ่งคนถัดมาจากน้องศรีสุดา ซอต่อพ่อ สาบ ตามเพื่อนสาบแล้วเปลี่ยน อีแรงวิชาการมันครูไอ้เปรตนี่ เออพี่เท่ง เดินตามหลังกันมาในชวนกันมา เคยยกย่องพี่เท่งว่าเป็นคนหัวเดิน พี่หนูนุ้ยเป็นคนหัวดี แต่ที่แท้ก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าพี่เท่งอ้อเป็นคนอย่างนี้ พบใครที่ไหน พี่เท่งก็ยุยงส่งเสริม ชี้แนะให้ฉันเอา พบใครที่ไหนก็ชี้แนะให้ฉันเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ แหมพี่เท่งไม่น่าเลย เสียทีที่ไว้ใจ ได้ยำที่สุด อาชีพของมึงเป็นพ่อชักเลยไอ้เท่ง มันจะเตะหน้านี่ กูเห็นแล้วกูดูแล้วฉันเห็นแล้วฉันดูแล้ว ว่าใครดีใครไม่ดีใครสวยใครไม่สวยฉันดูแล้วกับตา เอ็งไม่ต้องมาเสือกเอ็งไม่ต้องมาพูด หอกที่มันหอกอยู่บนหัวน่ะสังวรเอาที่บ้างว่ามันงอกเตือนว่าแก่แล้ว เลวที่สุดเนี่ย ถ้าไม่คิดว่าอยู่กันมานั้นมันจะเตะหน้า <laughs> สอดออกพ่ออะไร สอดออกพ่อ สรุปว่าการประเมินผลวัดผลในการวิเคราะห์ผลสรุปออกมาแล้ว ว่ามือ ว่าอุบาท หอกที่ออกบนหัวนี่ไม่ความมาหอกออกมาแล้วให้รู้จะมั่งว่าแก หันดีลุยแต่แกไม่พูดได้ชัดเจนว่าเลย ให้รู้ว่าหอกที่ออกบนหัวนี่หอกบนหัวคนหอกบนหัวมากยัดที่แบบกันดูยัดที่แบบกันนู่น พอนายว่าขี้ข้าพลอยหรือไอ้เปรต จัดแหมมจัด กูฮอดกินข้าวแม่มึงจะพลอกหนึ่งลงอะไรชัดชัด จัดที่แบบ เราพูดหวังดีพูดเพื่อให้เขา ดาวดาวมันยู่นู่จอตาเกย และเราเป็นคนเพื่อ ไอ้เทงมันมันคน ไม่พอใจใครไม่บอกว่าหยุดแต่นายเทงเออไม่ต้องพูดผู้หญิงคนนั้นฉันให้เลวฉันดูเลวเป็นผู้หญิงแต่ฉันไม่ชอบพูดแต่เท่านี้ แล้วพอมาได้กูเสียคน พอมาไหวกูเสียเท่า เสียใจที่ว่าหกหก เตือนแล้วไม่รู้ความมาจ้าแสดงว่าเขาแล่เราว่าคนเท่ามาบ้าหรอก พี่เท่ง พี่เท่งค่ะ พี่กฤษณะก็ไปไหนแล้ว พี่เท่ง ทำไมไม่มองหน้าน้องเลยพี่เท่ง พี่กฤษณะก็ไปไหนแล้ว พี่เท่ง อายทำไมอายน้องทำไม ไม่ใช่อาย ใครอรอนะไปห้าเองนะ ใครบ้าพวกอะไรไปบ้าเองนะ ใครอย่ามายุ่งกับไปเทงกันทุกแล้ว ใครอ่านก็ไปเอากันเอาเอง หยุดตั้งแต่เท่ง อ๋อเสียที่ที่ไว้วางใจ นึกว่าเป็นผู้ใหญ่ ที่แท้มันเลวระยำที่สุดนี่ คิดว่าเออดูท่าทางดีมาโดยการในนายเท่งนี่พอเป็นผู้ใหญ่จะพอจะพึ่งพาอาศัยได้ มึงคิดว่าอีมายุรานี่ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยละสิจึงมาพึ่งพาอาศัยมึง ที่แท้ไอ้มึงหน้าเนื้อแต่ใจหมานี่ เลวที่สุดเลยไอ้บ้า ทำใหญ่ไกลลงบนกูต่อไป แบบกูตั้งแต่ตะบานสงกรานต์เลยจ้า โกเต็กใครจะจ่ายแล้วก็มาใช้ลงในแก้กันแจงนะ นี่นี่เราคนกูทั้งเป็นที่เดนู่นหนุ่ยกันด่ากู เจ้าโตวิจักไม่เล่นเบลอมามั่งก็อยากทุ่มไปทั้งรองเหลือง ไอ้เพื่อนนั้นบอกเพื่อนเล่นไม่ใช่ห้อนมาเลย ไอ้โซ่ทอมงคลเหยียดแบบเราใจงานไรเล่นแต่โมมันร้องคนงานเทศบาลนี้ ย้อนนายกนายกเอาโมมันร้องตัวขวัดกันอยู่วันนั้น จิตหัวหลานปล่อยเขากันแล้วเดี๋ยวอยู่ แล้วนั่งเพียไรเพียงมาขอพอง โลกมันกูดอกเพลลงไปในแสงดอกเพล
มายุรา เธอตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ ชายใดถูกต้องกาย เธอก็ไม่ว่ากูสอง จะเป็นใครไหนก็ได้แหละที่น้องไม่ปองฉันจะต้องยึดมั่น ตามสัญญาเมื่อยอดใจช่วยน้องไว้ ต้องดังจิตกฤษณา เมื่อยอดใจ ช่วยน้องไว้สมดังจิตจะขอมอบชีวิต ให้พี่กฤษณา พยายามวิงวอนใจให้เมตตา นางตั้งหน้าตามใจ เข้าซ้าย เข้าสู่ซ้ายไพรวังเวลาที่เอมาราเตยกษัตริย์สัก เวลาที่แง่มาราดกษัตริย์สักมาลูกรักสังสี มาโศกสัน ว่ามายุราคนน้องทุทองนั้น ว่ามายุราคนน้อง สุดทองนั้นไม่แพ้กันไปละหนาไม่สำรัน อันพวกเจ้านั้นเล่าแหละเข้าไปส่งกระแสสิ้นความทวินห่วงน้องด้วยสงสาร มีชายหนึ่งเดินในไพรกันดาน ได้ คลั่นว่าผ่านมาพบลูกน้าประสบภัก เกิดรู้จักและมากีกวีมาอยู่รามันทำให้บิดาต้องเสื่อมทรัพย์ พ้นสุดท้ายปลดลงไปลงรัก แล้วชวนจักกันไปจนไกลตา พอจะไปตัดหัวอีมาอยู่นะ เอามาเสียบประจานในกลาง หนทางสี่แพร่งในกลางเมืองไกลลาด นี่เป็นระเบียบเป็นธรรมเนียมของชาวเมืองไกลลาด ผู้ใดตามผัว ก็จะต้องถูกตัดหัวเสียบประจาน ลูกเข้าไปยามแล้วพ่อแต่น้องไม่ขวัง แต่น้องไม่ขวัง ลูกรู้สึกเสียใจจริงๆไม่ต้องเสียใจคนชั่วก็จะได้รับผลชั่ว ไปลูกไปพักผ่อน ส่วนในมายุรานะเป็นหน้าที่ของพ่อ จะได้เป็นอนุสรณ์ระหว่างลูกสาวที่ตามผัวกับพ่อเหมราชก็จะเดินทางไปเดี๋ยวนี้ แม่เสียตีแล้วตีรัก แม่เสียตีแล้วตีรักเจ้านักหน้าเจ้าแววมายุรา ทำให้มารดาต้องเศร้ามอง อันความชั่วลือไปตัวตั้งวังตองสกุลก็ปล่อยมองไปด้วยกัน แฮมมาราคราวนี้มีความโกรธ กูลงโทษอีมายุราอย่าสงสัย กุบกับดับแตกจะโดยไว แล้วตั้งใจพ่อพินบินทะยาน แขวงแขวงควางควางกลางอากาศ ด้วยอำนาจฤทธาสักดา ช่วยพระแสงแกว่งควัดเป็นเปลวกันและบินทะยานตามไปงามเอ้ย ในการรบ อีมายุรา อีลูกสาวที่แสนเลวนี่ เอ็งก็น่าจะรู้ประเพณีของชาวเมืองไกรราชนี่ผู้ใดติดตามผัว จะต้องถูกตัดหัวเสียประจานไว้กลางเมือง มึงจะต้องตายอีมายุรา ความโกรธทำให้ตามืดขาดสติขาดเหตุผล มีความโง่เข้ามานำทาง ดังคำกล่าวที่ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ถ้าไม่โกรธจะดีกว่า นะฮะ จะไม่บ้าและจะไม่โง่ ชีวิตของ มายุราจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ องค์เอ่อโทษชีวิตตอนนี้ พระเจ้ากรุงเหมราชโกรธมากและเป็นประเพณีแห่งเมืองไกรราชถ้าลูกสาวตามผัวแล้วจะต้องถูกประหารชีวิต พอจะกล่าวถึงเทวฤทธิ์ เอ้ยสติสติ จะกล่าวถึงเทวฤทธิ์สติสตินพี่พบอิน แล้วเกิดสันน้องเอ้ย มันกะวันกะไว้ บัลลังก์อาจกุกะโรและกะขวนกะควายทรงสีทรงใจ องค์เทวา หรือเกิดเรื่องที่ในเมืองของชาวมนุษย์ ไม่สิ้นสุดแล้วคราวนี้ เป็นปัญหาปัญหา อ้อน้ำมันเดียวนี้ มันเป็นราคีราคาที่ว่า อ้อน้ำมันเดียวนี้ขึ้นราคีราคา มันขึ้นบาขึ้นบอก็วุ่นวาย อเมริกาก็สงครามและทำรามทำรวน อเมริกาก็สงครามและทำรามทำรวนมันปั่นป่วนพวกโอเปก กะเทีย มันควบคุมการผลิตที่คิดว่าโลกวุ่นวายคราวนี้ มันทุกเจทุกจัง ประเทศไทยตามตูดอเมริกา เรื่องปัญหาคราวนี้ กาหมดวีหมดหวัง อีกพวกนายทุนมาครองเมืองไอ้นี่เรื่องการรุงรัง วุ่นวายจังเมืองไทย ที่ในสมัยนี้ ทุกทุกเรื่องมันปิดฟันเป็นปัญหา สี่ปีที่ผ่านมาคนไทยเออมันเท่าแต่จะเป็นนี้ สี่ปีข้างหน้ากะไว้ได้ดี คนจนไม่มีปลดสี่ปีนั้นตายเสียก่อน สามจังหวัดแล้วปากใต้กะกากันหลายวัน ว่างอีหนังสมานฉันกะมันไม่หลดพ้น ทั้งปลาทั้งชีสุกมันตีเอาทางวอนที่ว่า โอ้ทั้งปลาทั้งชีทุกมันตีเอาทางวอนทักษิณกับปากบอน บอกว่าโจรมันกระจอก เอ๊ะอะไรมันแขวงขวางมากลางเสียงอากาศ นั่นอะไรแขวงขวางมาที่กลางอากาศโอ้เท้าเอ็มมาราช อ๋อมันกระตุกลอกล้อนนะ อย่าไป ฆ่ามาอยู่ราเพราะลูกสาวมันมาว่ามาวอน มันลอกมันล้อนว่าตามพวกไอ้นั่นมันกระชัวกันแรง ลูกมันดีแต่พ่อแม่นี่มันหูเบาสิวะ มันโหเคล้ากันจานกูขี้ขลานีตะแลง จึงเรียกวิษณุกรรม นำมาชี้แจง จึงเรียกพระวิษณุกรรม นำมาชี้แจงมือรีบแรงไปช่วยมายุรา เอ้ยวิษณุกรรม พลือล่ะพลือล่ะ วันนี้กูมีงานเร่งด่วนที่จะให้มึงทำให้วิษณุกรรม ฮะเร่งด่วนไรเล่าล่ะ คือตอนนี้ พระเจ้ากรุงเหมราชกำลังจะไปฆ่าลูกสาวของ มัน เพราะ พี่ๆของนางมายุรานี่ไปฟ้องร้องว่ามายุรานั้นตามผัว ตามกฤษณะ ที่จริงก็ไม่ได้ตามอ่ะแต่มายุราเนี่ยเป็นคนที่